5 วิธีฟื้นฟูตัวเองเมื่อแฟนนอกใจ ข้อ 1 ปล่อยอดีตให้เป็นอดีต เมื่อคุณนะคะรู้แล้วแหละว่าแฟนคุณนอกใจ ครูนุชเข้าใจนะคะว่าคุณเนี่ยผิดหวังแล้วก็เสียใจมากๆ หลายๆคนเนี่ยจมอยู่กับอดีต จมอยู่กับความทุกข์คิดซ้ำไปซ้ำมาว่าเอ้ยทำไมแฟนถึงนอกใจฉันทำไมถึงไม่รักฉันทำไมถึงไปรักผู้หญิงคนอื่นการที่คุณเนี่ยจมอยู่กับอดีต คุณจะไม่สามารถมีความสุขได้ คุณจะไม่สามารถ move on และปล่อยวางได้ ดังนั้นแล้วปล่อยอดีตให้ผ่านไปทั้งหมดนะคะ ให้คุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข แล้วก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเกิดสิ่งดีๆกับชีวิตคุณแน่นอน คิดว่าเอ้ย all is well เดี๋ยวเหตุการณ์นี้ก็คงจะผ่านไป เมื่อคุณคิดได้แบบนี้นะคะ ใจคุณจะมีพลังแล้วก็มีความสุข และจะสามารถเยียวยาฟื้นฟูตัวเองได้ในที่สุดนะคะ ข้อ 2 ร้องไห้ซะให้พอเมื่อแฟนนอกใจนะคะ ต้องมีอยู่แล้วที่คุณต้องร้องไห้แบบผิดหวังดังนั้นแล้ว เมื่อเสียใจก็จงร้องไห้ซะให้พอร้องจนแบบว่าคุณไม่มีน้ำตาจะร้องแล้วเมื่อนั้นนะคะ ให้คุณลุกขึ้นมาและพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง แล้วอย่ากลับมาร้องไห้เสียใจอีกเป็นอันขาดนะคะ การที่เราเนี่ยร้องไห้แล้วลุกขึ้นสู้เนี่ยแล้วคิดว่าเอ้ยฉันเนี่ยจะไม่ร้องไห้อีกแล้วต่อไป ฉันต้องหัวเราะมีความสุข แล้วก็มองไปข้างหน้าอย่างมีพลังคิดซะว่าชีวิตคุณเนี่ยเกิดมาเพื่อมีความสุขชีวิตคุณเนี่ยเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อมันหลาจะมาร้องไห้เสียใจกับเรื่องแค่นี้ทำไม และเมื่อนั้นแหละเมื่อคุณคิดได้แบบนั้นเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุข เรื่องนอกใจคุณคิดว่าอุ๊ยชิวๆฉันสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ และให้คุณคิดว่ามันเป็นแค่ประสบการณ์ ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีวัคซีนชั้นยอด แล้วคุณเนี่ยจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 3 ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครหลายๆคนนะคะ พอแฟนเนี่ยนอกใจคุณก็เอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับอีเมียน้อยว่าฉันคงไม่เก่งพอเท่าอีเมียน้อย ฉันคงไม่สวยพอ ฉันคงไม่เด็กพอ เมื่อคุณเนี่ยเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต่ำต้อยด้อยค่าและไม่มีคุณค่าดังนั้นแล้ว ให้เปลี่ยนความคิดใหม่นะคะว่าตัวฉันเองเนี่ยก็ไม่ด้อยกว่าใคร ฉันเป็นแม่ที่ดี ฉันเป็นภรรยาที่ดี ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันเป็นคนที่เก่ง การงานฉันก็มั่นคง เมื่อคุณคิดได้แบบนี้แล้วเนี่ย คุณจะรู้ดีว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่ เป็นเพชรล้ำค่าที่ใครเนี่ยได้คุณไปครอบครองเนี่ย คนนั้นจะโชคดีมากๆเลย และอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเป็นอันขาดนะคะ เมื่อคุณเนี่ยทำได้แบบนี้แล้ว คุณจะเป็นคนที่ มี mindset ที่ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น และคุณจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ข้อ 4 ไม่ทำร้ายตัวเอง สามีนอกใจ แฟนนอกใจ ไม่จำเป็นต้องทำร้ายตัวเองนะคะ หลายๆคนทำร้ายร่างกายตัวเองด้วยการกินยานอนหลับ อยากจะนอนหลับยาวไปเลย หลายๆคนก็หลับยาวแล้วก็ไม่ตื่นเลยนะคะ บางคนเนี่ยก็ทำร้ายจิตใจตัวเองด้วยการแบบฟังเพลงเศร้าๆ จมอยู่กับความทุกข์ไปส่องดู Facebook ของอีเมียน้อย ไปส่องดู Facebook ของแฟนว่าเขาจะโพสต์ภาพอะไรกันหรือเปล่า เมื่อคุณทำแบบนั้น คุณเนี่ยยิ่งจะเป็นทุกข์นะคะ และไม่สามารถที่จะ move on แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองได้ ดังนั้นแล้ว อย่าได้ทำร้ายจิตใจตัวเอง คุณควรที่จะดูแลจิตใจตัวเองด้วยการเอาตัวเองเนี่ยไปฟังสิ่งดีๆ ไปดูสิ่งดีๆ ไปออกกำลังกาย ไปทำอะไรก็ได้นะคะ ให้คุณมีความสุข ไป hang out กับเพื่อน แล้วนี่แหละที่จะทำให้คุณสามารถฟื้นฟูเยียวยาจิตใจตัวเองได้อย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ ข้อ 5 รักตัวเองให้มากๆ ข้อนี้ส่งพลังมากๆเลยนะคะ การที่คุณเนี่ยไปจมอยู่กับความทุกข์เอาใจคุณเนี่ยไปยึดติดอยู่กับใครคนหนึ่งนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้รักตัวเอง ดังนั้นแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่สามีนอกใจหรือว่าแฟนนอกใจต้องกลับมารักตัวเองให้มากๆ เพราะว่าคนคนเดียวในโลกใบนี้ที่รักคุณมากที่สุดก็คือตัวคุณเองจะออกไปหาความสุขให้คนคนนั้นนะคะ อย่างเช่น เอาตัวเองเนี่ยไปเที่ยวกับกลุ่มแก๊งเพื่อนคุณ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ คุณไปเสริมสวยซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซื้ออะไรใหม่ๆ ทำตัวเองให้ดูสวยสดใส ซึ่งการที่คุณเนี่ยดูแลตัวเองให้ดี คือการรักตัวเองชั้นยอด แล้วเมื่อคุณรักตัวเองได้แล้ว คุณจะคิดว่าฉันมีคุณค่าคู่ควรกับคนที่รักและก็ซื่อสัตย์กับฉันเท่านั้น ใครที่ทำร้ายฉันไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายจิตใจเนี่ย ฉันจะไม่สน ฉันจะไม่แคร์ และก็ไม่เสียใจใดๆเลย และนี่ก็คือนะคะวิธีการฟื้นฟูตัวคุณเองเมื่อรู้ว่าแฟนนอกใจนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่มีปัญหา เรื่องสามีนอกใจนะคะ ก็ inbox มาสอบถามครูนุชได้นะคะ ครูนุชขอเป็นกำลังใจทุกคนสามารถที่จะผ่านวิกฤตร้ายๆเนี่ยไปด้วยดี และก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ